ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้สาวพันธุ์อยู่ในเมือง อยู่เมืองลาโรเชน อ้าวเวนตันน้อยสิล่ะ ตอนนี้เราสิไปกินข้าว
Hola, hola, hola.
ฮละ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 
Hey, mommy, let's go to our say.
ฮะ
Go to your say. And uh, I be
Winton, what you doing to mommy? My love, mommy driving. It's dangerous. If mommy crash, what you gonna do? Huh?
Boom.
Oh, it's not right to do that. Do you think it's good? Huh?
I think it's good.
Huh?
I think it's good.
So we crash and we die?
No.
Oh, Winton, I don't like it.
Some lights.
Thank you. Thank you.
What's that?
Mm-hmm. You want to take your rice by yourself?
Yeah.
Ah, don't make that mess, okay? Okay, enough?
No.
No?
You're not enough.
You sure you will eat all? Okay.
Some
Mm, enough. You eat all. Nugget, you want nugget?
No. Uh, no, no, no.
อร่อยไหม I open for you.
Yeah, I need a knife.
เรามาถึงกันแล้วนะคะ Winston
What?
Say hello to everybody there.
Hello.
สวัสดีครับ
I cat.
Good boy ฮะ Winston, where you going?
Two.
To aquarium?
Aquarium!
<laughs> วินตันอยากมาเบิ่งปลาสลาม ก็เลยพาวินตัน มา
Do you see the shark?
อืมมื้อนี้เป็นวันที่สะพันสิอยู่กับลูกเนาะ มื้ออื่นวินตันก็สิไปอ่าไทยแลนด์แล้ว ใช่ไหมวินตัน
Yes.
อืมสะพันก็สิได้อยู่คนเดียวทุกคนนะอ่ะลูกไปมาหายเลยวินตันมามีเหงาแน่เลยวินตันไม่อยู่เนี่ย มื้อนี้ก็ได้พาวินตันมา entertain เนาะ พาวินตันมาเที่ยวตามใจทุกอย่างมื้อนี้ เพิ่นอยากมาอควาเรียมก็พามาเนาะ จิ้ง จิ้งจิ้ง มาเบิ่งปลาสลาม baby shark จึ๊ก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  baby shark จึ๊ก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 
Mom, I have a long time here.
อ่ะฮะวินตันเคยมาแล้วเทื่อหนึ่ง
Aquarium.
แต่ว่าอยากมาใหม่ อยากมาเบิ่งอีก มาแล้วมาอีก ไปเบิ่งหนังก็อยากไปเดี๋ยวไปไปอีกไปเบิ่งหนังเรื่องเดิม <laughs> มันยังตินะอ่ะวินตัน
A mommy is a, a jellyfish or shark can win. Like.
อืม
ฮัลโหล สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน สาวพันธุ์หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่ผ่านๆมานะคะ สาวพันธุ์ค่อนข้างพูดอ่ายาวแล้วก็เร็ว แล้วก็พูดเป็นภาษาลาวด้วยนะคะ ก็คือค่อนข้างเข้าใจยากนะคะ มีพี่ๆ เอฟ ซี ที่ว่าเป็นคนไทยนะคะ ก็ฟังไม่เข้าใจนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าภาษาลาวนะคะ เป็นภาษาที่แบบว่าไม่มีคำอ่อนแบบว่าเหมือนภาษาไทย ภาษาไทยจะมีนะคะนะคะนะ แต่ว่าภาษาลาวจะไม่มีนะคะ แล้วมันก็เลยฟังไม่ค่อยจะเพราะ แล้วก็เวลาสาวพันธุ์พากย์เสียงก็คือ ก็สังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมมันมันฟังไม่น่าไม่น่าฟัง ก็ไปดูคลิปนะคะของคนอื่นๆว่าเขาพากย์เสียงกันยังไง แล้วก็เจอคลิปของคนลาวนะคะ ที่แบบว่าพูดเป็นภาษาไทยนะคะ พากย์เป็นภาษาไทย เออ ก็ฟังฟังเข้าใจง่ายดี แล้วก็มันม่วนหูดีนะคะ คลิปนี้สาวพันธุ์ก็เลยจะมาลองพูดเป็นภาษาไทยดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่าคลิปที่สาวพันธุ์พูดเป็นภาษาไทยเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าบางคำสาวพันธุ์จะพูดไม่ไม่ค่อยชัดนะคะ เหมือนก็มีหลายคนที่แบบว่าบอกว่าเออสาวพันธุ์ชอบพูดดอรอเด็กดอดอเหล็กเป็นลอลิงอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่สาวพันธุ์จะได้อยู่กับวินสตันนะคะ เพราะว่าวินสตันก็จะไปอยู่เมืองไทยแล้วนะ วันนี้ก็เลยพาวินตันมาเที่ยวนะคะ ก็คือเอาใจสุดๆไปเลย ก็คืออยากทำอะไรก็ให้ทำ อยากกินอะไรก็ให้กิน อยากใช้เวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุดนะคะ เชื่อว่าหัวอกของคนเป็นแม่นะคะ ทุกๆคนที่เป็นแม่ก็จะเข้าใจดีค่ะ ว่าเวลาที่เราจะได้ห่างกันกับลูกมันเป็นยังไงนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ว่าสาวพันธุ์จะได้ห่างกับลูก เพราะว่าตั้งแต่ลูกเกิดจนถึงปัจจุบันนะคะ ห้าขวบแล้วก็คือไม่เคยห่างกันเลย การตัดสินใจครั้งนี้นะคะ ก็คือใช้เวลาคิดไตร่ตรองดูแล้วนะคะ ว่ามันมีผลดีกับลูก สาวพันธุ์ก็เลยตัดสินใจว่าให้ลูกไป แล้ววินตันนะคะ ก็อยากไปด้วยนะคะ เขาตั้งตาตั้งตารอคอยมากที่จะไปเที่ยวที่ไทย เพราะว่าพ่อของเขานะคะ ก็คือบอกเขามาตลอดว่าเออจะพาวินตันไปเที่ยวไทย จะพาไปอยู่ที่ไทย ก็คือเด็กนะคะ มันก็เออมีจินตนาการ ก็อยากจะไปเที่ยว อยากอยากไปหาสิ่งใหม่ๆ อยากมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือเขาก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็อยากไปมากๆ แล้วก็มันก็เป็นโอกาสครั้งเดียวนะคะ ที่ว่าวินตันจะได้ไปไทย เพราะว่าเขาอายุห้าขวบแล้ว แล้วที่ฝรั่งเศสนะคะ เขาจะบังคับให้เด็กนะอยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่อายุหกขวบขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้วินตันนะอายุห้าขวบก็ยังไม่แบบว่า อ่า ที่ฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่า obligatoire นะคะ แบบว่าจำเป็น เป็นข้อบังคับต้องทำอย่างนี้นะคะ ก็คือวินตันก็ยังอายุไม่ถึงหกขวบ ก็สาวพันธุ์ก็คิดว่าโอเคเขาก็ไปได้ปีนี้ ปีหน้าเขาก็ไม่สามารถไปได้แล้ว แล้วปีหน้านะคะ หลังจากวินตันกลับมานะ วินตันก็ต้องมาอยู่โรงเรียน เข้าโรงเรียนแบบเด็กๆทั่วไปนะคะ แล้วก็หนู เอ่อ สาวพันธุ์ก็ต้องได้รับผิดชอบลูกแบบว่าเต็มๆเลย ก็คือสาวพันธุ์กับพ่อของเขานะคะ พ่อของลูกอะค่ะ ได้ตกลงกันว่า ก็ไม่ใช่แบบว่าตกลงกันแบบว่าจริงจังนะคะ แต่เคยคุยกันว่าเอาแบบนี้ไหม เรา แบ่งกันเลี้ยงลูก หก เดือนอยู่กับเธอ แล้วก็ หก เดือนอยู่กับฉัน เผื่อว่าการทำแบบนี้มันจะ อ่า work กับทุกคนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคือทำแบบว่า อ่า คืนนี้ลูกไปนอนกับพ่อ แล้วก็คืนนี้มานอนกับแม่ ก็คือสับเปลี่ยนกันไปแล้วแต่โอกาสนะคะ เพราะว่าอย่างสาวพันธุ์ก็ทำงานนะคะ มันก็ไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็พ่อของเขาก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้วินตันอะไปโรงเรียนก่อนเวลา เพราะว่าถ้าสาวพันธุ์ทำงานน่ะ สาวพันธุ์ต้องไปส่งลูกนะคะ ก่อนเวลาเรียนหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือไปส่งให้ครูให้ครูดูก็คือจะทะเลาะกันบ่อยมากนะคะ
ก็คือ
ก็คือปัญหาข้อนี้ก็คือทะเลาะกันบ่อยมาก มันหาข้อยุติกันไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบว่าเออคุยกันว่าเอาแบบนี้ไหม หกเดือนกับเธอ หกเดือนกับฉัน ก็คือเดือนนี้โอปีนี้วินตันไปอยู่กับเธอห้าเดือนนะคะ แล้วก็กลับมาแล้วก็ฉันจะรับผิดชอบเลย แต่ว่าไม่แน่นะคะ ก็คือหลังจากวินตันกลับมาก็คือวินตันก็จะอยู่กับสาวพันธุ์แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้านะคะ ก็คือวินตันก็ต้องต้องอ่าต้องอยู่โรงเรียนแบบว่าไม่ไม่ขาดโรงเรียนแล้วนะคะ ก็คือถ้าปีหน้าพ่อเขาไปไทยก็คือจะไปไทยไปแต่พ่อนะคะ ไม่ไม่ไม่ไปไม่เอาลูกไปด้วย วันนี้ก็คือมีความสุขมากเลยค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ได้ทำอะไรด้วยกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่ว่าลึกๆในใจนะคะ สาวพันธุ์ก็รู้ว่าเออพรุ่งนี้ลูกก็ต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ มันก็แบบว่าทำให้เราเศร้านะคะ แต่ว่ามันมันเก็บกดเอาไว้ข้างในนะคะ ก็คืออยู่กับลูกก็ต้องทำเป็นยิ้มนะคะ แต่ว่าลับหลังก็คือแม่นี่ก็นั่งร้องไห้
Look, this is one much you can get the chocolate.
อือฮึ Chun Chun baby shark อ่ะจุดจุดจุด Winston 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 Careful นะ <laughs> ฮะ
C'est laquelle? C'est là où je peux te mettre en prison pendant
ไป go.
Calme.
อือฮะ
เมืองที่สาวพันธุ์อยู่นะคะ กับเมืองที่พาวินตันไปเที่ยวนะคะ ก็ห่างกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือขับไปหนึ่งชั่วโมง แล้วก็กลับมาหนึ่งชั่วโมง นี่ก็คือเป็นที่ที่ไกลที่สุดนะคะ ที่สาวพันธุ์ไป เพราะว่าไม่ค่อยไปไหนไกลนะคะ ขับรถเองอะค่ะ ก็เราเป็นเหมือนแบบว่าเราเป็นคนต่างชาติด้วยนะคะ มันก็ไม่ค่อยจะคุ้นเคยนะคะ ถึงว่าจะสอบขับรถผ่านแล้วก็ตาม มันก็ยังแบบว่าไม่คุ้นเคยนะคะ บางทีอะเข้าไปในเมืองอะเส้นทางที่เราไม่คุ้นนะคะ บางทีก็ไปผิดบ้าง ตอนเที่ยงของวันนี้นะคะ ก็คือเราไปกินข้าวที่ร้านเอเชียนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวที่อควาเรียม แล้วก็พาวินตันเที่ยวในเมืองนะคะ ก็คือเราก็ไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะ ไม่ได้กินข้าวเย็นที่ในเมือง ก็กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็มาทำอาหารเย็นกินกันที่บ้าน เวลาเข้าในเมืองทีไรนะคะ สาวพันธุ์เหนื่อยมาก เพราะว่าเราขับรถคนเดียวนะคะ ไม่เคยขับรถนานแล้วก็ไกลนะคะ ก็คือหนึ่งชั่วโมงนี่ก็คือนานสุดแล้วนะคะ เวลาขับรถเหนื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกเหมือนว่าเราเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวนะคะ เหมือนเราเป็นเสาหลักที่ต้องดูแลลูก เหมือนแบบว่าต้องรับผิดชอบลูกทุกอย่าง ก็คือแบบเหมือน เหมือนในฐานะพ่อในฐานะแม่ในคนคนเดียวกันนะคะ ก็คือแบบเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ได้ยังไง ก็ยอมรับนะคะว่ายังไม่ชินนะคะ เพราะว่าเราต้องทำเองทุกอย่างเลย ทำเองด้วยตัวเองทุกอย่าง มันก็เหมือนเราเหมือนมันเคยมีสองคนนะคะ มันก็เหลืออีกคนเดียว มันแยกกันอยู่อะ มันก็ยังไม่ชินเหมือน เหมือนมันความรับผิดชอบมันอยู่กับเราคนเดียวค่ะ ในเมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็ต้องเดินไปข้างหน้านะคะ เดินก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็สาวพันธุ์ก็ต้องสู้อะค่ะ ต้องอดทนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ คืนนี้นะคะ ก็เป็นคืนสุดท้ายนะคะ ที่สาวพันธุ์จะได้นอนกับลูกนะคะ ก่อนที่ลูกจะไปอยู่ไทยห้าเดือนนะคะ แล้วตอนเช้านะคะ ที่ว่าสาวพันธุ์ไปรับลูกนะคะ ก่อนไปเที่ยวนะ ก็คือพ่อเขาก็ไม่ได้ตกลงอะไรกับสาวพันธุ์นะคะ ก็คือสาวพันธุ์ก็บอกว่าเออมารับลูกไปเที่ยวนะคะ ก็คือสาวพันธุ์ก็ตั้งใจว่าเออจะให้ลูกนอนด้วยนะคะ นอนด้วยเป็นคืนสุดท้าย แต่ก่อนที่จะถึงบ้านนะคะ พ่อของวินตันก็แชทมาบอกว่าถึงเวลาแล้วพาลูกมาส่งได้แล้ว แล้วสาวพันธุ์ก็บอกว่าอ่าวินตันจะนอนกับฉันคืนนี้ เขาอยากจะนอนกับฉัน เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะไปไทยแล้ว แต่พ่อเขาไม่ยอมนะคะ ก็คือจะให้ไปส่งให้ได้ ก็คือบอกว่าต้องมาส่ง ต้องมาส่ง แต่ว่าสาวพันธุ์ก็ไม่ยอมเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะอยากจะอยู่กับลูกนะคะ ก็คืออยากจะนอนกอดลูกก่อนที่ลูกจะไปนะคะ ก็คือไม่ยอม ไม่ยอมเลยนะคะ เพราะว่าพ่อเขาอะค่ะ อยากจะให้ลูกไปอยู่กับเขาตอนกลางคืน แล้วก็คือตื่นเช้ามาเตรียมของอะไรด้วยกัน แล้วก็ตอนเที่ยงนะคะ เขาถึงจะออกเดินทาง และสาวพันก็คิดว่าเอาตอนเที่ยงนะคะ กว่าจะได้เดินทาง สาวพันก็ไปส่งลูกประมาณหกโมงเจ็ดโมงอยู่แล้วนะ ยังไงก็ทันนะคะ แต่ว่าพ่อเขาก็ไม่ยอม และสุดท้ายนะคะ สาวพันก็ไม่ยอมเช่นกันนะคะ ก็คือไม่ตอบไม่อะไรเลย ก็บอกว่าฉันจะให้ลูกอยู่กับฉัน ก็คือยืนกรานว่าจะให้ลูกอยู่ด้วยนะคะ แล้วพ่อเขาก็คือเงียบไปเลยนะคะ แต่ว่าในการที่เขาเงียบนี่ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะว่าเขาจะมาเคาะประตูบ้านเรากลางคืนไหมนะคะ มันก็แอบกลัวเหมือนกัน แต่สุดท้ายนะคะ พ่อเขาก็ยอมนะคะ ก็คือเขาไม่พูดอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็คือโล่งอกไปนะคะ คืนนี้เราก็ได้นอนกับลูกแบบได้กอดกันนะคะ ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พาลูกเข้านอนก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ